สวัสดีครับ เพลงที่2ครับ เพลงที่2เนี่ยเป็นเพลงที่มันก็ไม่ถึงกับว่านานนะทุกท่านนะ มันไม่นานแต่มันก็ไม่น่าจะใช่ยุคนี้ คือถ้าเกิดว่า intro ขึ้นมาเนี่ยทุกท่านก็จะคุ้นชินเลยว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ให้กำลังใจได้ดีอีกหนึ่งเพลงครับ สโลแกนห้องเรานะครับร้องได้ก็ขอให้ร้องนะครับท่านใดร้องได้ร้องนำ JC และเพื่อนๆไปก่อนเลย ท่านใดที่ร้องไม่ได้มารวมกับ JC ตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราจะตามเพื่อนที่ร้องได้ไปติดๆโอเคเนาะ intro มาได้แน่นอนนะครับ คิดว่าร้องกันได้ทั้งเพลงนั่นแหละเนาะไม่เอาไม่แอบ ใครร้องได้ร้องไปด้วยกันนะครับ รางวัลแด่คนช่างฝันนะครับของพี่จรัญมโนเพชรครับ ใครร้องไม่ได้ขอฮุก อย่ากลับคืนคำเมื่อเธอย้ำสัญญา อย่าเปลี่ยนวาจาเมื่อเวลาแปรเปลี่ยนไป ให้เธอหมายมั่นคงแล้วอย่าหลงไปเชื่อใคร เดินทางไปอย่าหวั่นไหวใครขวางกัน มีดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง กระจ่างคันลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์เมื่อดอกไม้แย้มบานให้คนหานสู้ไม่หวั่น คือรางวัลแด่ความฝันนั้นยิ่งใหญ่ ให้เธอ บนทางเดินที่มีขวากน้ำถ้าเธอคลามถอยไปฉันคงเกิด ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอไม่หนีไปเสียก่อน จะปลอบดวงใจให้เธอหายร้าวราน จะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอนจะเป็นสายน้ำเย็นดับกระหายยามโหยอ่อน คอยอวยพรให้เธอสมดังหวังได้ นิรันดร์ บนทางเดินที่มีขวากน้ำถ้าเธอคลามถอยไปฉันคงเกิด ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอไม่หนีไปเสียก่อน จะปลอบดวงใจให้เธอหายร้าวราน จะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอน จะเป็นสายน้ำเย็นดับกระหายยามโหยอ่อน คอยอวยพรให้เธอสมดังหวังได้ นิรันดร์ตะวันส่องเป็นแสงสีทอง กระจ่างคันลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์ เมื่อดอกไม้แย้มบานให้คนหาสู่ไม่หวั่น คือรางวัลแด่ความฝันอันยิ่งใหญ่ ให้เธอ เพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่ผมร้องมานานมากเลย จำได้ว่าร้องเพลงนี้ตั้งแต่สมัยยังวัยรุ่นอยู่เลย วัยรุ่นมาก็ร้องเพลงนี้แล้ว ก็คือว่าจำได้ว่ามันเป็นเพลงที่แบบร้องสบายๆร้องไปเรื่อยๆฮะ แล้วพอดีวันนี้เปิดเจอเพลงนี้ก็มีความรู้สึกว่าเพลงนี้เราน่าจะร้องให้เพื่อนๆในช่อง YouTube เราฟังดูกันนะ เชื่อได้ว่ายังมีเพื่อนๆหลายๆคนที่อยู่ในยุคในช่วงเวลาเดียวกันกับผมก็น่าจะชอบฟังเพลงนี้กันอยู่บ้างเลยนะ เพลงช่องเราจะหลากหลายหลากสไตล์นะครับ เราก็จะมีสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนวนมาให้เพื่อนๆได้เลือกฟังกันนะฮะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าผมแบบร้องเพลงแนวแบบปลุกใจให้เพื่อนอยากออกรบมากๆเนี่ยผมกลัวเพื่อนๆจะอยู่ไม่ติดบ้านกัน แต่เพื่อนๆบอกเจซีอยากออกรบแล้วเจซีนำทีมหน่อยแล้วผมแย่เลยงานนี้ ผมก็จะอดนำเพื่อนๆออกไปไปไปบุกลุยลุยไม่ได้ ยังไงฝากเพลงนี้เป็นเพลงให้กำลังใจกับทุกคนนะครับ ท่านใดที่ยังต้องเดินอยู่บนขวากหนามปัญหาชีวิต ท่านใดที่ยังต้องเดินอยู่แล้วก็สู้กับเรื่องราวในชีวิต ขอให้รู้เถอะครับว่าไม่ใช่ท่านคนเดียวที่เจอปัญหาชีวิต และไม่ใช่ท่านคนเดียวที่กำลังต่อสู้อยู่ ผมก็เช่นกันนะ เราเกิดมาทุกคนเรามีขวากหนามชีวิตกันทุกคนนะครับ เรามีปัญหาชีวิตกันทุกคน แต่ขึ้นอยู่กับว่าเราจะสู้กับปัญหาชีวิตของเราแบบไหนอย่างไร และสู้กับสิ่งเหล่านั้นได้มากมาย และเอาชนะมันได้มากมายเท่าไหร่แค่นั้นครับ การที่เราไม่สู้แล้วเรายอมท้อถอยเรายอมแพ้เท่ากับว่าเราปล่อยให้ชีวิตเราตายไปแล้วครึ่งหนึ่งนะคะ ตราบใดที่ผมยังสู้กับปัญหาชีวิต ผมขอให้ทุกท่านที่มีปัญหาชีวิต สู้กับปัญหาชีวิตไปเหมือนกันกับผมสู้ไปด้วยกันครับ ฝากเพลงนี้เป็นเพลงที่2นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายนะครับ ขอบคุณผู้มีอุปการะคุณที่ให้ทิปที่เลขที่บัญชี ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมหน้าช่องใต้ชื่อช่องของผมนะครับ ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณนะครับในทุกการแชร์เพลงนะครับ ชอบเพลงนี้แชร์เพลงนี้ชอบเพลงไหนแชร์ได้ทุกเพลงนะครับ ขอบคุณทุกการแชร์คลิป ฟังวนฟังซ้ำฟังหลายรอบ ขอบคุณในการแบ่งปันช่องนะครับ บอกต่อช่องชักเชิญชวนเพื่อนคนที่ท่านรู้จักให้มาติดตามและก็สนับสนุนผมนะครับ เป็นการสนับสนุนนะครับ นักร้องผู้ชายจากต่างจังหวัดตัวเล็กๆคนนี้ในก้าวแรกที่ตั้งใจมาเป็นนักร้องบนช่อง YouTube ขอบคุณในการบอกต่อสนับสนุนทุกช่องทาง และขอบคุณในการมีอุปการะคุณเมตตาเอ็นดูนักร้องตัวเล็กๆคนนี้ ผู้ชายต่างจังหวัดใจแมนๆคนนี้ ขอบคุณที่เมตตากันเสมอมา ไม่เลิกติดตามห่างหายกันไปไหนนะครับ ขอบคุณทุกการอุปการะคุณของทุกท่านในทุกช่องทางมาณโอกาสนี้อีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเจอกันกับเพลงปิดนะครับ เพลงปิดจะเร็วขึ้นมาอีกนิดนึง ไม่ได้หรอกเราต้องไล่ไล่ไล่จังหวะเปิดมานี่เราต้องไม่เปิดให้เพื่อนตกใจถ้าไม่จำเป็น คือบางทีผมก็บอกอย่างนี้ว่าบางวันผมก็เปิดมาซะแรงเชียว แต่วันนี้สบายๆ วันนี้เป็นวันหยุดวันเสาร์เราสนุกวันหยุดของเรา ท่านใดที่ยังทำงานอยู่ก็โอทีสองแรงสามแรงกันเนาะ ก็รับโอทีเผื่อผมด้วยเนาะ รับโอทีมาก็คิดถึงทิปหน้าช่องบ้างเนาะ หยอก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 แต่ถ้าได้ก็ดีออนะ ฝากไว้เป็นรอยยิ้มเป็นเสียงหัวเราะให้ทุกท่านในเพลงที่2นะครับ See you again for the next song นะครับ เดี๋ยวเจอกันเพลงถัดไป บ๊ายบาย เพลงนี้แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันครับ บ๊ายบายนะ